สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องรอบ
ไปเลยซื้อแฟชั่นอยู่
มืดสักรอบหนึ่งนะครับ เหรียญขวัญถุงพ่อท่านเขียว ปี 43 นะครับ วัดห้วยเงาะ
ฮะ
เอา 400 บาท
ไปเล่นแฟมิเลียซิตี้
ขวัญถุงพ่อท่านเขียว 400
ใครกลับไปเล่นแฟมใครอยู่แฟมใครอยู่ประเทศเอก
หลวงปู่ทวด สำนักหลวงพ่อบัว อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ หลวงปู่ทวด สำนักหลวงพ่อบัว มีขวัญถุงเหรียญ บาทให้ด้วยนะครับ เอาสัก300แล้วกัน พร้อมกล่อง จังหวัดปัตตานีนะครับ ได้พระสององค์ เหรียญหลวงปู่หง พุทธยันตี 2,600 ปียันบางนะครับ เอา 800 บาท พร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวง พ่อหมุนนะครับ วัดเขาแดง วัดเขาแดงนะครับ สายเขาอ้อนะ อันนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวปี 16 พ่อท่านหมุน วัดเขาแดงตะวันออก นี่มีประสบการณ์ สายเหนียวนะ เดี๋ยวผมวันหลังจะ ลงข้อมูลให้ดูนะครับ หลวงพ่อแดง พ่อท่านหมุนวัดเขาแดง นี่เป็นแจกแม่ครัว เป็นกระไหล่นาคนิยมนะครับ เอาสัก 1,600 แล้วกัน เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ สร้างอุโบสถ สร้างอุโบสถ เหรียญหลวงปู่แหวนสร้างอุโบสถ พระสวยมากผิวลุ้ง
อืม
แต่หนูเอาวางให้นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ปี 20
อืม จะเจอปกติโรตีกิ่งไว้แค่นี้
ที่ระลึก
เอาจริงๆอ่ะ ถ้าไปที่นี่บางครั้งส่วนใหญ่กูเจอแต่พวกฝึกเล่น อ๋อเดิมพันยังไงโอเคโอเค
พระสวยผิวลุ้งนะครับตัวหนังสือ
<laughs> แบตหาย
ผิวลุ้งทั่วทั้งเหรียญนะเอา1,000นะครับ 1,000 บาท หลวงปู่ทวด วัดห้วยเงาะพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ อันปาก้าเอา500 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โอ้เนื้ออย่างกนวะเลยองค์นี้สวยมาก เอา600 บาทรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ600 บาท เหรียญสแตมอาจารย์ฟั่น พระสวยผิวหิ้งนะครับ ปี18อาจารย์ฟั่นสแตมอาจารย์ฟั่นเอาสัก700แล้วกัน700 บาท
วันนี้วันเกิดป้าเอ็มอัมไกแมน
เหรียญอาจารย์ฟั่น
เกิดป้าไกแมน ไม่มีเกิดป้าไกแมนมาคุย
ผิวนี่เป็นลุงประหลอดทั่วทั้งเหรียญนะสวยมากหน้าหลัง
โอ้ย
พื้นนี่มีสายฝนนะ เอา600 บาทนะ600 บาท เหรียญมหาลาภแซยิดนะ
แล้ว
หลวงปู่กาหลง
เห็นคนใส่ชูชีพอะ
เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะ
อ่า ไม่ซ่อนแอบอะ แอบอยู่แอบอยู่
เนื้อนวะหลวงปู่กาหลง เอา700บาท
ไม่ใช่คนที่นั่งอะ
ปิดตาหลังสังกระจาย
<laughs> เชื่อแล้ว
หลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนะครับเนื้อผง
โอ้ยเอานึกว่าจะโดน
นิ้วมือติดชัดนะเอา700
50,000ป่ะ
บาท
ดารินน้องรัก
ขุนแผน ปี18วัดรัตนชัยจีนนะหลวงพ่อกวยปลุกเสก พิธีจตุรพิธพรชัยนะครับพิมพ์กลาง
ไม่ซ่อนแอบไม่ซ่อนแอบ
ตัวหนังสื
ใช่
อ นอนนะครับ มีตัวหนังสือขวางมีตัวหนังสือนอน
ไอพีไอพี
อันนี้เอา800 บาทพิมพ์กลาง800 บาท
รอแป๊บนึงจะส่งตั้ง
รูปหล่อ100 องค์หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเซินเจิ้นนะครับ ประสบการณ์เครื่องบินตกเนี่ยที่เซินเจิ้นนะ
ส่งมา ส่งมา
เอา500 บาท ต่อไปหลวงปู่ทวดเนื้อขาว เนื้อผงนะผสมว่านไม่รู้ที่นะ พิมพ์กดชัดนะ
สวัสดีจ้าหมอโจ
เนี่ยดูเนื้อข้างหลังนี่เหมือนวัดปราสาทเลยนะ
โอเค
เหมือน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ไม่มี เจาะตูด
เออมีอะไรขายปะ
<laughs> เลยไม่รู้ว่าที่ไหนนะเอาสัก400แล้วกันนะ
ไม่คืออะไร
หลวงพ่อผางชุบนิกเกิล สวยมากองค์นี้
ไหน
ปี19
ใส่กับไอ้ดอกไม้นี่เหรอ
ปี19
อันนี้เท่าไหร่ ฮะ
เอา700บาท
เฮ้ย
หลวงปู่ทวดปี08เลี่ยมเก่าสุดคลาสสิก
ได้ เก็บจังไหน อ่ะขอบคุณเก็บ
ปี 08
สรุปเท่าไหร่อันเนี้ย50,000
หลวงปู่ทวดปี 08 พร้อมเลี่ยม
อ่ะเลข นี่
เดิม เอา700 700นี่ก่อน หลวงพ่อเคลือบปี15เหรียญหลวงพ่อเคลือบปี15
เอ๊ะ พี่เอาให้ใครดีเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน
สวยมากนะครับ
หาแถวนี้
นี่เหรียญประสบการณ์จังหวัดอุทัยธานี
ตัวไหน
วัดทับทันนะ
ไม่ได้คุย
ปี15
เจี๊ยบ
พระสวยผิวหิ่งนะจมูก โด่งเส้นหน้าผากคมชัดเอา 2,500 บาทนะครับ
ก็นานไงว่า
พระพลาสติกหลวงพ่อโอภาสี รุ่น2นะครับ249กว่า ทันตัวหลวงพ่อนะครับ พระพลาสติก คนแรกเปิดไป1,000
เออ
กว่านี่เอาสัก700แล้วกัน
อันหนึ่งติดจริงหรือ
ออกตัวละขาดยอมขาดทุน
เปลี่ยนผม
รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครึ่งองค์นะครับรับประกันไม่มีกาว
จริงๆอ่ะ
ติดเข้ามาในภาพนะครับ
ใช่ใช่ เนี่ยดีขึ้นยุบแหละ
องค์บานนี้ไม่มีเขี้ยว
กลายเป็นคนปกติแหละ
ไม่มีเขี้ยว
ดีๆแหละ เนี่ยพี่กาย ฮะ
ภาพสวยถ้ากรอบ เขา
อยากเป็นประชาชนมากกว่า
ชำรุดเนี่ยสามารถแกะเลี่ยมใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
กาวไม่มีติดเข้าไปในภาพนะครับ
ไม่ใช่โดนเปิดสตอรี่1 2 3 ตื่นแค่ขับเลยลาก
ไม่มีเขี้ยวเอา 1,100 นะครับ 1,100
ขับรถชนขอโทษคิดเงินทุบให้แตก
นี่มีเขี้ยวนะครับมีเขี้ยว
แล้วเปิดสตอรี่
บริเวณนี้นะเขี้ยว
ใช่ GZ อ่ะ
รับประกันกาวไม่เข้าภาพเหมือนกันนะสามารถแกะเลี่ยมใหม่ได้
อืม เอ๊ะสีส้ม
เอา 1,400 บาทมีเขี้ยว แล้วก็หลังตะวันกับ นั่งกระดานนะหลังตะวันปี62 2ปั๊ม นั่งกระดานปี62ก็2ปั๊ม
ไม่ใช่
ขายกันพีคๆตอนนั้นนะบาทละ700นะตอนนี้ <laughs> ราคา drop ๆหน่อยก็เอา2บาน700นะครับ2บาน700 บาท62ทั้งคู่ปั๊ม2ทั้ง2บาน700 บาทนะครับ ใครสนใจนะรายการไหนก็ทัก ไลน์นะครับที่
ให้เข้ามาเล่นในบอย
ID Line แอดไลน์มาจาก ID Line ACALVETE นะครับถ้าแอด จากเบอร์โทรไม่ค่อยขึ้นสังเกตลูกค้าทักมาไม่ขึ้น แอดไลน์เนี่ยขึ้นเลย ID Line
ถ้าเข้ามาเล่น ในบอยนะตาม
ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ภาพ